สื่อข่าวดังของสปป.ลาวนะคะ ได้โพสต์รูปภาพค่ะ ว่าให้ผู้อ่านพูดพร้อมกันดังๆ ว่าชมเชย ชมเชย แล้วก็ชมเชย โดยเขาบอกว่าเมื่อวันที่ 7 ที่ผ่านมา ได้มีการเผยแพร่รูปภาพของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ 2 คนที่เห็นสะพานแล้วทนไม่ไหว เพราะว่าสะพานบางส่วนได้หักพัง แล้วก็มีน้ำใจช่วยเหลือ หาไม้มาตอกใส่ เพื่อให้สะพานจะได้ไม่เป็นรู แล้วก็บอกว่าขอให้ช่วยกันส่งต่อรูปภาพนี้ไปยังกองโยธา โดยจากภาพนะคะจะเห็นว่าเป็นนักท่องเที่ยวค่ะ 2 คนเดินข้ามสะพานไม้นะคะ ซึ่งสะพานนั้นก็เก่ามาก แล้วก็เป็นรู นักท่องเที่ยวเดินผ่านแล้วสงสัยจะทนไม่ไหวค่ะ ถึงกับเหงื่อตก หันหน้าซบสะพานที่ด้านข้าง และเมื่อมาดูใกล้ๆ ก็พบว่ารูนั้นมันใหญ่มาก จนต้องช่วยหาไม้มาปิด ช่างเป็นภาพที่น่าเอ็นดูซะเหลือเกิน โดยในงานนี้นะคะ ก็มีคนลาวเข้ามาคอมเมนต์มากมายเลยทีเดียวค่ะ บางคนก็บอกว่าอายไหมเนี่ย บางก็ว่าชมเชยค่ะ บางคนก็บอกว่าอายแทนคนลาวทั่วประเทศ เบิ่งต่างประเทศเขายังมีน้ำใจ เป็นตาย่านเนาะประเทศลาว บางคนบอกสมน้ำหน้ามาเบิ่งอยู่บ่อบ้านเมืองตัวเอง ชาวต่างชาติมาซ่อมสะพานให้ รัฐมนตรีโยธาไปไหนเนี่ย เห็นแล้วอายแทน บางคนบอกสิเห็นอยู่บ่ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าปีท่องเที่ยวลาว เก็บเงินค่าผ่านทางแล้ว ต้องให้แขกต่างด้าวต่างแดนที่ได้มาแอวเมือง ได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาสะสางประเทศลาวร่วมกัน เพื่อกล่าวคำว่าชมเชย บางก็ว่าทำแบบนี้ดีจังเลย เพื่อความปลอดภัยของทุกคน ชมเชย ท่านใจดีมีน้ำใจ เป็นแบบอย่างที่ดี ฝรั่งรักเมืองลาว มีน้ำใจมากชาวต่างชาติ ปีแห่งการท่องเที่ยวลาว นักท่องเที่ยวต่างชาติจะต้องมาเยอะแน่ๆ บางคนก็บอกว่านี่เป็นการบอกว่าพวกเจ้าควรจะแปลงขัวนี้ได้แล้ว ไม้แก่เอาไปขายให้ต่างประเทศหมด ส่วนในลาวไม้เล็กๆสำหรับซ่อมแซมสะพานก็ยังไม่มีเลย ฝรั่งเขาสิเห็นแล้วสมเพชแทน ค่อยละอายแทน สปป.ลาว เจ้าเมืองทำไมไม่แก้ปัญหาล่ะ บางคอมเมนต์ก็บอกว่ารัฐบาลลาวไม่พอใจกับรูปภาพนี้ รีบพาสองคนนี้ออกประเทศไปเร็ว บางก็ว่าดูแล้วทำไมถึงต้องรอให้ชาวต่างชาติมาซ่อมสะพานให้เนี่ย ดูแล้วนี่เป็นสิ่งที่น่าอับอายมากที่สุดเลย เห็นแล้วไม่มีอะไรจะพูด ประเทศอื่นเขายังอยากจะทำให้ประเทศตัวเองน่าอยู่ อะไรที่ดูอันตรายแล้วเขาก็อยากจะแก้ไข แต่ทำไมคนลาวไม่ช่วยกันเองเลย ชาวต่างชาติมาเที่ยวลาว เขายังสอดส่องดูแล แล้วปีหน้าลาวจะเป็นปีแห่งการท่องเที่ยว แต่ไม่พัฒนาปรับปรุงอะไรเลย แบบนี้นักท่องเที่ยวที่ไหนเขาจะมาเที่ยวลาว บางคอมเมนต์บอกว่ารีบเตือนนักท่องเที่ยว อย่าไปซ่อมนะ เดี๋ยวจะผิดกฎหมายอีก จากมาช่วย เดี๋ยวจะกลายเป็นโดนจับ ถนนในเมืองวังเวียง ทำยังไงก็เหมือนเดิม ไปทีไรมีแต่ฝุ่น ถนนก็ไม่เคยพัฒนาเลย อยากจะบอกนายกเทศมนตรีอำเภอวังเวียง ว่าอย่าปล่อยเอาไว้แบบนี้ อาจจะเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงได้ ลาวเพิ่งได้รับการปลดปล่อยเลยทำอะไรเองไม่ได้ต้องให้ชาวต่างชาติมาช่วยบางคอมเมนต์ก็บอกไม่อายเขาบ้างหรือไงเวลาอยากได้เงินละตามถึงที่บางก็ว่าต่างชาติเขาคงคิดนะว่าอุตส่าห์ให้เงินช่วยเหลือมาตั้งเยอะแล้วยังต้องมาซ่อมสะพานให้อีกนอกจากนี้นะคะยังมีข่าวล่าสุดในลาวค่ะว่าลาวนั้นเตรียมแบนสินค้าไทยไม่ให้ส่งไปขายในลาวแล้วซึ่งหลังจากเพจดังมาเปิดเผยเรื่องนี้นะคะก็มีหลายคนเข้าไปร่วมแสดงความคิดเห็นบอกว่าลาวนี่นะเวลาเดือดร้อนก็วิ่งมาหาไทยอ้างว่าจะแบนไทยดูเหมือนทำคุณกับลาวไม่ได้สินะก็ตามสะดวกละกันคิดแง่ดีไม่ได้เลยสินค้าในลาวอาจจะพัฒนาได้ในเร็ววันแต่ส่วนตัวเขาบอกว่าเชื่อว่าแบนสินค้าไทยยากอยู่เพราะสินค้าไทยราคาไม่แพงแล้วก็มีคุณภาพดีบางคนบอกว่าตอนอยู่เยอรมันมา2 ปีจะทำอาหารไทยก็ต้องไปซื้อสินค้าที่ร้านเอเชียช็อปเจ้าของร้านเป็นคนเวียดนามบางร้านก็เป็นคนจีนสินค้าส่วนใหญ่เป็นของประเทศไทยร้านที่ประเทศฝรั่งเศสก็มีสินค้าไทยเยอะแยะตอนนี้เงินกีบแทบจะไร้ค่าอยู่แล้วนับประสาอะไรกับสินค้าที่ลาวจะผลิตเองได้คุณภาพจะทำดีได้หรือเปล่าเถอะประเทศไทยเขาไม่เดือดร้อนหรอกนะจ๊ะถ้าลาวไม่นำเข้าสินค้าจากไทยดีใจซะด้วยที่ลาวนั้นจะผลิตเองได้สู้ๆนะจ๊ะประเทศไทยเขาไม่สนใจหรอกเพราะว่านั่นไม่ใช่นิสัยแล้วก็ไม่ใช่มุมมองแนวคิดของคนไทยขอให้ลาวทำเองให้ได้จริงๆเถอะไม่ใช่ดีแต่พูดทำคุณภาพให้ได้ทำให้ประชาชนนิยมในสินค้าที่ลาวผลิตได้เองสักทีจะได้ไม่ต้องหาเรื่องมาตอบโต้กันจากสถิติก็มีนะจ๊ะสปป.ลาวไม่ใช่เป้าหมายในการส่งออกสินค้าของไทยเลยเพราะว่าเป้าหมายอันดับหนึ่งอยู่ที่สหรัฐอเมริกาถัดมาคือจีนญี่ปุ่นมาเลเซียและออสเตรเลียบางคอมเมนต์บอกว่าสัปดาห์ที่แล้วได้ยินคนลาวพูดกันว่าเพราะว่าไทยมีทองคำสำรองระหว่างประเทศมากที่สุดของอาเซียนทำให้เศรษฐกิจไทยดีและค่าเงินบาทก็เลยแข็งเขาบอกว่าไม่ได้ขึ้นอยู่กับทองคำอย่างเดียวดูอย่างสิงคโปร์ไม่มีทรัพยากรทองคำก็มีน้อยกว่าแต่ทำไมเศรษฐกิจยังดีก็เลยเสนอให้ลาวลดการนำเข้าสินค้าต่างประเทศแบบค่อยเป็นค่อยไปเรื่องปลาร้ายังไงลาวก็สู้อีสานไม่ได้ครับลาวส่งปลาร้ามาขายที่ไทยได้ถ้าได้รับเครื่องหมายอย.และติดเครื่องหมายมอก.แต่ว่าใครจะนิยมกินอันนี้ก็ต้องแล้วแต่เพราะว่าปลาร้าที่เมืองไทยทำอร่อยมากๆอยู่แล้วบางก็ว่าเหตุผลที่ลาวไม่สามารถเอาดีด้านธุรกิจโรงงานผลิตสินค้าอุปโภคบริโภคได้นั้นมีปัญหาหลักคือ 1. คุณภาพฝีมือแรงงานและ 2. องค์ความรู้ในการทำธุรกิจส่วนข้อ 3 คือถนนสำคัญมากๆถ้าลาวไม่มีถนนที่ดีทำให้การขนส่งสินค้าสะดวกต่อให้ผลิตสินค้าดีแค่ไหนก็ไร้ประโยชน์ลาวเข้าใจธุรกิจสินค้าอุปโภคบริโภคน้อยเกินไป การที่ผลิตได้ไม่ได้หมายความว่าจะขายได้ และถึงแม้คุณภาพจะดีกว่า ราคาถูกกว่า แต่ก็ไม่ได้แปลว่าลูกค้าจะเลือกซื้อ ตราบใดที่ผู้ประกอบการในลาวยังไม่เข้าใจเรื่องเหล่านี้ ต่อให้ไม่นำเข้าสินค้าอะไรเลยก็ตาม ที่เดือดร้อนก็มีแต่ประชาชนลาวเท่านั้น ซึ่งแน่นอนว่าถ้าลาวแบนสินค้าจากประเทศอื่น ย่อมตามมาด้วยมาตรการตอบโต้ทางเศรษฐกิจ ซึ่งรัฐบาลลาวจะมีความรู้เรื่องนี้หรือไม่ บอกได้คำเดียวว่าต้องนำไปพิจารณาใหม่ ฝากไว้ให้ลาวคิด ก่อนจะห้ามนำเข้า ต้องผลิตเองให้ได้ก่อน ความคิดดีอยู่ แต่ว่าจะมีกี่คนที่คิดได้แบบนี้ ประชาชนลาวจะได้ไม่ลำบาก จากบ้านเกิดเมืองนอน ข้ามน้ำข้ามเขา เข้ามาดิ้นรนหาเงินอยู่ฝั่งไทย รับรองไม่เกิน 2 ปี เดี๋ยวคอยดู 7-Eleven ขายสินค้าไทยเต็มเวียงจันทน์ อยากแบนก็ต้องลองดู แต่คาดว่าน่าจะยาก เอาที่สบายใจค่ะลาว อย่ามาขอร้องให้ไทยช่วยเหลืออะไรอีก หลายครั้งลาวนั้นแก้ปัญหาไม่ตรงจุด เห็นศักยภาพผู้นำลาวแล้ว ได้แต่บอกว่าเอาใจช่วย ขอให้ผ่านทุกวิกฤตไปได้ไวๆ บางก็ว่าถ้าลาวไม่นำเข้าสินค้าจากไทย ผลกระทบที่มีต่อประเทศไทยก็คงจะมีบ้างเพียงเล็กน้อย แต่ว่าลาวจะกระทบกับการดำเนินชีวิตมากกว่า เพราะเคยไปลาว สินค้าในร้านสะดวกซื้อ มีแต่สินค้าไทยวางขายทุกที่ในประเทศลาว แล้วก็มีราคาแพงด้วย บางคอมเมนต์ก็บอกลาวน่าจะคิดแบบนี้ได้ตั้งแต่ 20 ปีที่แล้วละ คนลาวเตรียมใช้ของลาวกันได้เลย ส่วนไทยก็จะรอดูไปเรื่อยๆ